เอาละค่ะเสร็จแล้วนะคะ สตอพริกแกง หอมกรุ่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำย้อยลงมาของดิฉันไม่มันมากเลยค่ะ เคล็ดลับดีๆมาแชร์กันนะคะ สวรู้ทันโลก Senior ไฟว์ จี plus plus สตอมีประโยชน์นะคะ นอกจากมีกลิ่นแรงแล้ว สมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ ก็ครบอีกนะคะ ที่มีผักหรือทานกับข้าวคาร์โบไฮเดรตค่ะ สวรู้ทันโลก Senior ไฟว์ จี plus plus พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ เออจะเริ่มต้นเดือนสิงหานะคะ ปลายฝนต้นหนาวก็อยากทานอะไรร้อนๆนิดนึง เพราะรู้สึกว่าลมเย็นๆมันจะพัดมาแล้ว มันมีโจทย์คือมันมีสตอแล้วก็อกไก่ ก็เลยมาทำสตออกไก่ผัดพริกแกง ก็มีอกไก่หั่นเต๋านะคะ อันนี้สักประมาณเจ็ดขีดได้อะค่ะ สามอกนะคะ หอมใหญ่ หัวหนึ่งสตอ แล้วก็พริกแกงสองช้อนโต๊ะ กระชายนี่แช่แข็งนะคะ มีกินตลอดชีวิตเลยค่ะ ถ้าตู้เย็นไม่ดับนะคะ ซอยเก็บไว้แล้วแช่แข็ง น้ำตาลปี๊บ ใบกะเพรา พริกแดงมะกรูดหลังบ้านต้นหนึ่งนี่ก็เก็บกินได้ตลอดชีวิต พริกแดงนี่แช่ช่องแข็งนะคะ เห็นไหมคะยังกิ๊กอยู่เลย กะเพราก็เด็ดหลังบ้านค่ะ มีความสุขค่ะ เดี๋ยวมาพบขั้นตอนนึงค่ะ จะเจียวพริกแกงให้หอมกลุ่นเลยนะคะ แล้วก็ผัดหอมใหญ่ แล้วก็เอาขึ้นให้น้ำมันสะเด็ด เอาไก่ลงไปรวน เอาสตอลงไปคลุก แซ่บค่ะ สูตรเดิมนะคะ ผัดพริกแกงนี่สำคัญมากคือว่า ต้องอย่าให้มัน ดำอะค่ะ ก็คือกระทะร้อนน้ำมันร้อน หรี่ไฟลงไม่ใส่ของ อันนี้กระทะร้อนน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ดิฉันจะหรี่ไฟลงแล้ว แล้วก็วนตะ ตะหลิวให้มันร้อน เพราะเวลาเราทำเนี่ยมันจะได้ไม่ ไม่ติดตะหลิวอะค่ะ พอวนร้อนแล้วเนี่ยเราก็ใส่ไว้ เอาตะหลิวสะเด็ดน้ำมันก่อนนะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงไปนะคะ ใส่ไปข้างๆอย่างนี้ ยังไม่ต้องไปแกะแค่เกามันนะคะ ให้มันเพราะไฟเราอ่อน ให้มันทอดอยู่อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวพออีกสักพักหนึ่งเราก็มา คลี่มัน เนี่ยเพราะตะหลิวเราไม่ร้อนคลี่มันแล้วมันจะติด ก็กลับๆไว้อย่างนี้ เดี๋ยวมันจะแตกตัวเองอะค่ะ เอาละค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ ทำอย่างนี้หอมใหญ่มันก็จะนิ่ม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เค็มไม่ต้องใส่นะคะ เพราะพริกแกงมันเค็มอะค่ะ แล้วเราใส่สองช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเอามาเติมที่หลังได้ค่ะ ทุกอย่างเติมได้แต่ถ้าเค็มแล้วมันจะแก้ไม่ได้ เออ คุณคงสงสัยว่าทำไมนี่มันผัดแล้วมันต้องตักขึ้นตักลงอะไร ถ้าเกิดคุณได้ยินคำว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้เนี่ยคือเหตุผลนะคะ เราต้องตักขึ้นแล้วทุกอย่างอะ เราจะสวยค่ะ ไม่งั้นทุกอย่างบางอย่างก็จะสุกไปอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างเราผัดเยอะถ้าเกิดคุณผัดน้อยๆเหมือนที่ร้านแล้วใส่น้ำมันเยอะๆทำอย่างนั้นได้ค่ะ แล้วอีกข้อหนึ่งที่สนับสนุนที่ต้องทำวิธีนี้คือว่าครัวบ้านเราเป็นครัวปิด หรือคุณอยู่ คอนโดหรือว่า ครัวปิดแบบฝรั่ง คุณจะไปทำเนี่ยไม่ได้ผัดที่โอ้โหน้ำมันฟุ้งกระจาย ตัวดูดเอาไม่ทันค่ะ นี่นะคะ make sure ว่ามันสุกแล้วก็เดี๋ยวจะใส่เครื่องทุกอย่างลงไปเลยค่ะ อันนี้ นี่ เดี๋ยวรอน้ำตาลละลายแล้วเคลือบ ให้มันเป็นออกเป็นคาราเมลแล้วจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลจะสวยงาม อันนี้กะเพราใส่ลงไปแล้วพริกแกงสตออะไรเนี่ย เราอยู่ในนี้ เดี๋ยวลงไปคลุกๆเสร็จพิธีค่ะ แน่แท้จริงแล้วนี่ เดี๋ยวจะเห็นความอลังการ สีสันจะขึ้นมาเลยค่ะ นี่นะคะ ไอ้ทุกอย่างเราเนี่ยมันสุกแล้ว เราก็เอาลงไปคลุก ตะกี้นี่เพิ่มไฟ ตอนนี้เครื่องคลุกเราก็หรี่ไฟลง